โอ้ย อะไรครับเนี่ย สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวมาเจอไลฟ์สดนะครับผม สักครู่นะครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มาไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับผม เจอกับผมเหมือนเคยนะครับผม เฮียนนท์นั่นเองครับ ทีมงานเฮียนนท์นั่นเองครับผม ทดสอบเสียงก่อนนะครับ ทดสอบเสียงก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มมาไลฟ์สดเล่นกันนะครับ ขอหัวใจรัวๆด้วยนะครับผม มาครับ มาฟังกันดูนะครับ ว่าวันนี้จะบวกหรือเปล่าครับ เป้าหมายผมวันนี้คือ หนึ่งแสนบาทนะครับผม ใช้บวกควบคู่กับเว็บสูตรเซียนนั่นเองฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะ วันนี้มาเจอกับผมเช่นเคยนะ วันนี้มาเร็วหน่อยนะ ตอนเย็นมีนัดอะต้องรีบหน่อยครับ ต้องรีบมาโชว์หน่อยแล้วกัน หาเงินไปเที่ยวก่อนนะครับ วันนี้ผมมีทีมงานนะครับ มาจากกรุงเทพนั่นเองฮะ และมาจากต่างจังหวัดนั่นเองฮะ มาเยี่ยมมารับชมผมนั่นเอง ซึ่งผมก็ขออนุญาตมาไลฟ์สดก่อนแล้วกันนะ มาสนุกด้วยกันครับ ห้องนี้ไม่น่าเล่นว่ะ ผมขออนุญาตหาห้องที่ทำเงินได้ดีกว่านี้แล้วกันครับ อืม มันค่อนข้างเสี่ยงไง ถ้าเล่นแล้วมัน มันไม่ว้าวไง เราเปลี่ยนดีกว่าครับ มาครับ ใครดูครับ มาคอมเมนต์มาเลยครับ ใครดูครับ มาคอมเมนต์มาเลยครับ กดบวกหนึ่งมาด้วยเลยครับ มา จะได้ เริ่มกดแทงกันแล้วนะ เดี๋ยวอันดับแรกผมขอไล่ดูห้องก่อนนะครับ ว่าห้องไหนมันน่าเล่นนั่นเองฮะ วิธีใช้งานเว็บสูตรไม่ยากครับ คุณมีหน้าที่กรอกสกอร์ตามเว็บสูตรครับ ส่วนใครต้องการเว็บสูตรออโต้ก็มีนะครับผม แต่หลักๆเดี๋ยวนี้ผมมาไลฟ์สดของเซ็กซี่ครับ ซึ่งมาดูความหมวยของจ๋าของ นักแจกไพ่นั่นเองฮะ ไลฟ์สดอาจจะ delay นิดนึงนะครับผม แต่มันไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าคนจะเข้ามาดูฮะ อยากให้ทุกคนเข้ามารับชมรับฟังเว็บสูตรไปพร้อมๆกันฮะ และใช้งานดูครับว่า มันได้เรื่องหรือเปล่า ไอ้เหี้ยกูกรอกสกอร์ผิด ขออนุญาตก่อนนะครับ มาฟังเพลงไปก่อนนะ อันดับแรกครับง่ายๆครับกรอกสกอร์ไปก่อนครับ แล้วก็ดูสถิตินะครับ ย้อนหลังว่าห้องมันน่าเล่นไหมฮะ ถ้าห้องน่าเล่นเราก็ไม่รอช้าครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ โอเคครับ สูตรบอกผมไปที่ player นะ อ่ากรอกสกอร์ไปแล้วอ่ะ เอา เอากดเล่นๆไปก่อนแล้วกัน เอาปรับทันไหมเอาปรับไป เอากดไปแปดร้อยแล้วกัน ขออนุญาตปรับไหมก่อนนะฮะ มา ขอหัวใจหน่อยเร็ววัยรุ่นจ๋า ขอหัวใจนะครับ สวัสดีครับ ผมติดตามมานานแล้วครับใน Facebook ครับ ตามจริงผมมีเฟซอีกตัวหนึ่งนะ แต่ประเด็นคือเฟซมันปลิวอะไรไง ซึ่งผมก็เลยได้มาเล่นเฟซนี้ฮะ อ่ะ เอา เอาบวกโง่ๆอีกอ่ะ โอเคไม่เป็นไร เมื่อกี้ก็บวกโง่ๆนะ เมื่อกี้ผมขออนุญาตปรับแม็กนะครับ เป้าหมายผมวันนี้คือ หนึ่งแสนบาทแล้วกันเนาะ ได้หนึ่งแสนคือผมหยุดนะ ผมบอกไว้ก่อนได้หนึ่งแสนคือผมหยุดนะ เป้าหมายคือผมหนึ่งแสนคือผมหยุดนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ เป้าหมายผม เอ้ย เอ้ย ใช่ป่าวะ เออ ใช่วะ มาเป้าหมายผมหนึ่งแสนบาทนะครับ มาทำได้หรือเปล่ามานะ มาครับ ขอบ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณทั้งหมด หกแสน user นะฮะ <laughs> มาขำๆเล่นๆกันไปก่อนนะ เอาบวกไปแล้วว่ะ เอ้า คนก็เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็จะบวกไปแบบนี้มัน อะไรครับเนี่ย คุณผัดชาครับ คุณผัดชา คุณเจมส์นะครับ บอกว่าสู้ๆนะครับพี่ชาย สู้ๆนะฮะ หลายคนถามว่าอายุผมเท่าไหร่นะฮะ อายุผมไม่เยอะครับ อายุผมเพิ่งสามสิบสองปีนะฮะ สามสิบสองเองนะฮะ สามสิบสองครับ เป็นแค่ตัวเลข แทงไม่ทันไม่เป็นไรวะ มาถือว่าเรียกคนดูแล้วกัน มา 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 ไม้นี้ต้องออกผู้เล่นนะ ผมไม่ได้แทงนะ เมื่อกี้ผมบวกไปแล้วนะ ผมบวกไปสองหมื่นแล้วนะ ไม้ต้องออกผู้เล่นนะ ผู้เล่นมาหรือเปล่านะจ๊ะ มาฮะ จริงๆด้วยอะเว็บสูตร ไอ้เหี้ยมันใช้ได้งานนะ แม่งความแม่นยังยังเฟี้ยวอ่ะ เสียงเบาไปปะครับ เสียงเบาครับ เสียงเบาขออนุญาตเพิ่มเสียงซาวเพิ่มอีกนะฮะ โอเค มาครับ ตอนนี้ผมบวกไปที่สองหมื่นแล้วนะ ผมขอตามสูตรไปอีกแล้วกัน สูตรบอกผมอะ จัดไปอีกผู้เล่นแล้วกัน สองหมื่นบาทนะฮะ ผมจะลองเล่นแผนทบ หกเอ็กซ์ แล้วกัน ทุนเท่าไหร่ปะเนี่ย โอเค มันให้ยืนพื้นไม้ละ แปดพัน นะครับ บวกหรือเปล่าฮะ ไม่มา ไม้นี้ ถ้าอะไรนะ อ๋อ สิบเข้า สิบเข้ามันไม่จั่วต่อ อ่า กติกาการเล่นมันจะไม่เหมือนพวกเว็บของ G Club นะครับ ที่ผมเล่นนะ จากที่ผมสังเกตดูแหละ ถ้าหน้าแปด หน้าเจ็ด อย่างนี้ บางครั้ง G Club เขาก็ไม่จั่วไพ่นะ อันนี้เป็นกติกานะครับ อย่าหัวร้อนกับการเล่นเด็ดขาดฮะ เสียก็ยอมจ่ายมันไปฮะ ถือว่าเอาประสบการณ์แล้วกัน มา ลุ้นไพ่ไปด้วยกันครับ มีใครตามปะ ไม่เมาครับวันนี้ผมไม่เมานะซึ่งปกติเสียงผมค่อนข้างเป็นแบบนี้ครับผมไม่ใช่ขี้เหล้านะฮะแต่เป็นขี้เอาอ่ะ <laughs> ไม่เมาครับไม่เมาครับ ผมไม่เมานะจ๊ะ อ้าวเสมอไปสิ มาลุ้นไพ่ด้วยกันแล้วนะฮะใครที่คอมเมนต์ก็คอมเมนต์มารัวๆไว้เลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะอ่านเมนต์แล้วก็ ดูสาวๆไปด้วยแล้วกันเนาะ อ้าว มาแล้วกันอ่ะผมตามไปแล้วนะสูตรบอกผมไปที่แดงครับผมขอจัดไปที่ผู้เล่นอีกแล้วกันเนาะ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมเล่นที่ห้องสวนสูตรนะฮะสูตรบอกอะไรผมจะแทงตรงข้ามตลอดนะฮะจะได้ไม่ได้ไม่รู้ครับแต่ผมขอตรงข้ามไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นการเล่นตามเทคนิคของเว็บสูตรเซียนนั่นเองครับซึ่งหลายๆคนเล่นแล้วเสียผมก็เลยพยายามไลฟ์สดทุกๆวัน จะดีที่สุดอะว่าอยากให้พาทุกๆคนรู้ว่า เฮียมันเล่นยังไงทำไมถึงมึงบวกวะแต่ความเป็นจริงอะผมก็เล่นตามเทคนิคที่ผมเว็บสูตรล้วนๆนะฮะซึ่งไม่ได้มีตรรกะอะไรมากมายครับผมใช้เว็บสูตรล้วนๆผมบอกไว้ก่อนฮะ ไม่แล้วไม่ได้โม้ด้วยฮะเล่นตามเว็บสูตรจริงๆ เปลี่ยนคนฮะเปลี่ยนคนไพ่ชอบเปลี่ยนฮะสูตรบอกผมที่ player แล้วผมต้องแทงแดงฮะมันเป็นสถิติของ ของเฮียเออที่ว่ามันมันมันต้องทำแบบนี้หรือเปล่าวะ <laughs> อ้าวปัดปัดปัดโอ้โหลายสักลายสวยเนี่ย อันนี้ผมเดานะผมน่ามันน่าจะเป็นเว็บของเอเชียนะครับซึ่งไม่ใช่หน้าตาของผู้เล่นของ ประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ เป็นประเทศต่างกันนะ มาเดี๋ยวลุ้นไพ่กันต่อไปนะไม้ถัดไปผมแทงที่ banker นะครับซึ่งมันเป็นแดนลบนะครับสวนสูตรนะครับห้องนี้สวนสูตรไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วการเล่นสถิติง่ายครับถ้าห้องสวนสูตรสูงเราค่อยเล่นนะครับถ้าห้องสวนสูตรไม่สูงตามจริงก็ไม่ต้องเข้าไปสู้มากนะฮะ เช่นห้องนี้ผมจะตามต่อแล้วกัน มันก็ยังถือว่ายังไม่เสียไงตามไปครับไม้ถัดไปผมอัดไปที่ สองหมื่น ฝั่งที่เจ้ามือนะครับผมมา ใครที่อยากคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับว่าอยากให้แทงฝั่งไหนฝั่งไหนเอาเลยนะ แล้วแต่นะแล้วแต่นะอ่ะแล้วแต่นะ คือถ้าใครตามทันก็ทันถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรฮะซึ่งผมขอพูดย้ำไว้ก่อนนะว่าผมเล่นตามเว็บสูตรอิงตามเว็บสูตรครับไม่ได้แทงตามใจตนเองฮะถ้าใครอยากให้ผมแทงตามใจคอมเมนต์มาเลยว่าให้ผมแทงอะไรผมสามารถอ่ะร่วมสนุกด้วยกันเนาะเออถือว่ามาทุกคนเข้ามารับชมรับฟังผม เอาขอคำสุดท้ายแล้วครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับปอกเก้าไปสี่ลูกมาขอปอกเก้าแล้วโก่งเข้ามาเลยเอ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าสี่แต้มโก่งเข้าไปเลยลูก เฮ้ยโอ้สูงไปนะหนูเอ้ยสูงไปนะ ไม่ทันนะจ๊ะ เดี๋ยวอาจไปที่ สองหมื่น บาทไปเลยครับ เป้าหมายของผมคือวันนี้คือ หนึ่งแสน บาทนะครับ เป้าหมายวันนี้คือ หนึ่งแสน บาทนะครับผม ผมฝากคนดูได้ไหมครับ แชร์เข้าไปในกลุ่มปิดให้ผมหน่อยครับ กลุ่มปิด Facebook อะครับ ผมฝากทุกคนหน่อยครับ ใครที่ดูตอนนี้ครับ ห้าท่านครับ ฝากแชร์หน่อยครับ ฝากแชร์หน่อยครับผม เข้าไปในกลุ่มปิดให้เพื่อนๆรับชมรับฟังด้วยในกันครับ มาลุ้นไพ่ถัดไปนะ ผมแทงไปที่ ฝั่งแดงอีกนะครับ ฝั่งแดงครับ แบงเกอร์ครับ แบงเกอร์เข้าหรือเปล่าครับหกเอ้ย เฮ้ย มึงต้องโก่งแล้วนะจังหวะนี้ โอ้โห ไม่สู้หรอก โดนดิครับไอ้วันนี้ครับ กูโดนมังกรมาเนี่ย ไม่สู้ครับ ยังไงก็ไม่สู้ครับ ไพ่คือสูงมากเลย อืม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 ผมขอทบแล้วกันนะ อ่ะผมขอทบไปที่สามหมื่นห้าแล้วกันนะ ตามจริงมันต้องทบหมื่นหกแต่เรายืนพื้นสูง อ่ะโอเค มาครับ ผมผมคือ เราต้องดูจังหวะด้วยนะ คือจังหวะการเล่นของผมง่ายๆนะครับผม เล่นกี่ไม้ฮะ ผมเอากำไรหนึ่งแสนบาทครับ แต่ผมบอกทุนผมเยอะไง ผมเอากำไรแค่หนึ่งแสนบาทนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ กำไรแค่หนึ่งแสนบาทนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับ เอาสิครับผม คือทุนเยอะต้องเข้าใจด้วยครับว่าผมทุนค่อนข้างเยอะไง แต่ถ้าเราเล่นทุนห้าร้อยพันหนึ่งก็การเดินเงินมันจะแตกต่างจากผมนะครับ เฉียบไปสิครับแบบนี้ครับบะหมี่จ๋า ยกล้อไปเลย ไม้เมื่อกี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับผม บวกไปที่หกหมื่นกว่าบาทนั่นเอง มาฮะ เล่นกี่ไม้นะฮะ เล่นกี่ไม้ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ารับชมครับ ผมให้ทุกคนฝากกดแชร์เข้าไปในกลุ่ม Facebook ให้ผมหน่อยนะครับผม ไลฟ์เรื่อยๆ มีคนดูเยอะเดี๋ยวผมจะแจกบ้างนะฮะ ไลฟ์เรื่อยๆ คนดูเยอะเดี๋ยวผมแจกบ้างนะครับผม ยาวไปฮะ บวกอีกแล้วอ่ะ ยาวไปฮะ มาครับผม กำไรผมได้หกแสนผมผมหยุดเลยนะ ผมบอกอย่างนั้นผมปิดไลฟ์นะ ผม คือมันได้กำไรแล้วก็ต้องหยุดครับผม ผมจะพยายามเล่นตามมีวินัยแล้วกันเนาะ วินัยสำคัญนะครับในการเล่นครับ ซึ่งไม่มีตรรกะอะไรมากครับ เล่นตามเว็บสูตรผมนั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้สูตรครับ ให้แอดไลน์มาครับ หรือพิมพ์หน้าเว็บสูตรว่าเว็บสูตรเซียนนั่นเองครับ ตรงนี้เลยฮะ ตามเว็บสูตรเลยครับ เว็บสูตรเซียนนั่นเองครับผม หกแต้มครับ เร็วหกแต้มได้กินเปล่า โอ้โหเสมอเฮ้ยเอ้ย บาร์ครับ สูตรบอกผมไปที่ banker นะครับผมขออัดไปที่ player นะครับผมขออัดไปที่น้ำเงินนะฮะซึ่งไม้นี้ถ้าบวกก็คือได้กำไรเพิ่มไปอีก ประมาณเกือบห้าหมื่นแล้วนะถ้าบวกก็บวกไปเกือบห้าหมื่นแล้วนะเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันว่าไม้นี้จะมาหรือเปล่าครับห้องนี้สวนสูตรไปสวยไปที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองครับดูตรงไหนครับดูตรงนี้ครับนี่ครับเส้นสีแดงๆครับเป็นจุดบ่งบอกตรงนี้ครับไม่ใช่แดงๆตรงนี้นะดูเมาส์ด้วยครับดูเมาส์ด้วยนะเอาหกแต้มป๊อกเก้าเรียบร้อยฮะได้กินแล้วฮะป๊อกเก้ามาแล้วเว้ย เอาสิครับเอาสิครับเฮ้ยขอกำไรอีกสองไม้สิลูก วันนี้มีนัดนะครับไม่ได้ไลฟ์ยาวนะครับวันนี้มีนัดนะครับไม่ได้ไลฟ์ยาวนะฮะ กำไรก็คือหยุดเว้ยเฮ้ย กำไรก็คือหยุดเว้ยเฮ้ย แจกหน่อยลูกเพี้ยแจกหน่อยลูกเพี้ย ขอคนดูเยอะกว่านี้ได้ไหมครับขอคนดูเยอะกว่านี้คือผมก็อยาก ผมอยากจัดนะผมเอาจริงผมผมอยากแจกนะคนดูน้อยแล้วไงมัน มันคนที่เขาเข้ามารับชมมันไม่ค่อยได้ลุ้นไงแล้วแจกก็เหมือนแจกอยู่สี่ท่านน่ะใช่ปะล่ะแจกเหมือนแจกกันแค่นี้มันมันไม่เล้าใจว่ะไม่เล้าใจเฮียเลยว่ะ ตามไปครับตามไปติดๆเลยแล้วกันเนาะ สูตรบอกผมให้อัดไปที่แดงนะฮะ จบเรียบร้อย ห้องนี้บวกเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปสู้ห้องอื่นต่อแล้วกันเนาะ ไม่ถึงเป้าหมายคือเราไม่หยุดแล้ว ใครยังไม่ได้ใช้งานเว็บสูตรครับติดต่อผมได้นะจ๊ะ ห้องไหนดีครับ ขอกรอกสกอร์ก่อนนะครับผม เว็บสูตรตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมไม่ได้ให้เติมเครดิตสูตรนะบางเจ้าที่ทำมาใหม่คือจะมีการเติมเครดิตสูตรแล้วก็ มีการเสียค่าสูตรเวลากดเข้า บ่อยๆแบบนี้ใช่ปะล่ะแต่ซึ่งของผมอ่ะคือผมเปิดใช้งานให้ฟรีครับแต่รบกวนหน่อยครับให้ติดต่อมาที่ไลน์นะครับไม่งั้นผมเปิดเว็บสูตรไม่ได้ครับผมต้องเอาข้อมูลไปลงในเว็บสูตรก่อนนะครับผม เป็นการอิงข้อมูลว่าคุณเป็นผู้ใช้งานเว็บสูตรจริงนั่นเอง ไม้นี้ผมอัดไปที่เช่นเคยนะครับผมอัดไปที่แบงค์เอ้ย player ดิเพราะว่าห้องสวนสูตรเหมือนเดิมครับนี่ครับตามกราฟเลยกราฟผมบอกไงคือผมเล่นแบบนั้นนะฮะซึ่งผมก็ไลฟ์บ้าๆบอๆอย่างนี้ครับคนดูมาจัดมาเลยฮะหกแต้มครับเฮ้ยสี่แต้มแล้วได้กินละมั้งไม้นี่ฮะ โอ้โหเอาสิฮะบวกอีกแล้วครับดูดิ ใช่ปะล่ะเออกดฝากฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมาเข้าไปในกลุ่มไปเลยนะมาครับกลุ่มๆจะได้ตามเข้ามาดูครับรับชมรับฟังด้วยกันฮะสนุกด้วยกันนะ เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวแนะนำไปเรื่อยนะ เฮียเปย์อยู่แล้วขอสักหนึ่งพันบาท <laughs> แจกให้หน่อยครับ ผมขอคนดูถึงห้าสิบคนก่อนได้ไหมถ้าห้าสิบคนนี่ผมแจกอะ ผมแจกไปอะคนละสามร้อยผมแจกคนละสามร้อยสิบห้าท่านไป แต่ขอคนดูขอคนดูถึงห้าสิบท่านไปอ่ะง่ายๆไปถือว่าแบ่งน้ำใจกันไปเลยไป เฮ้ยได้อีกปะเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ตามอ่ะ เหมือนเดิมครับผม ดีเลย์มีการดีเลย์ไปนิดนึงครับภาพค้างนะจ๊ะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ มีใครตามไหมครับไหนขอครับขออ่านคอมเมนต์หน่อยครับมา How to play How to play ก็มา ภาพมีการสื่อนิดนึงครับผม เอาเอาแล้วกู บรรเลงนะฮะ เอาแล้วกูเอาแล้วกูทำไงวะเนี่ย ไลฟ์สดดีเลยไปแล้วลูกพี่เอ้ย ขออนุญาตเช็คทีมงานก่อนนะครับผมให้ทีมงานเช็คให้ก่อนนะครับผมว่าเกิดปัญหาอะไรนั่นเองฮะ เอาแล้วกู เล่นกูอีกแล้วระบบ พอดีเน็ตที่ผมมันไม่ค่อยดีครับผม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แม่ง เสียอารมณ์เลยเล่นงี้ครับ เล่นแล้วเสียอารมณ์ครับเล่นงี้ครับผมบอกเลยเล่นแล้วเสียอารมณ์มาก เปลี่ยนห้องก็ได้วะ เอาใหม่แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขอตามต่อไปแล้วกันเนาะ คือเป้าหมายก็คือหนึ่งแสนบาทเหมือนเดิมไง ไม่ได้คือกูไม่ยอมอ่ะ มีคนถามผมว่าเฮียเล่นง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ คือถ้าเล่นจริงๆอ่ะนักลงทุนอ่ะหรือความเสี่ยงอ่ะมันมีทุกรูปแบบครับซึ่งเราอ่ะ จะพยายามหาจังหวะออกและจังหวะเข้าที่ดีที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้อิงว่าเว็บสูตรมันจะแม่นเสมอไปนะ แต่เขาเรียกอะไรนะเป็นแนวทางในการเล่นที่ work ครับแล้วทำเงินได้จริงๆนั่นเองฮะ ซึ่งผมพยายามอยากให้ทุกคนมองว่าเว็บสูตรนี้เป็นแนวทางในการเล่นที่ดีที่สุดดีกว่าครับ มันไม่ได้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่มันทำเงินให้คุณแล้วก็เป็นแนวทางในการเล่นให้คุณได้จริงๆซึ่งผมก็มองว่ามันไม่น่าเกลียดนะครับซึ่งหลายๆคนเล่นมาใช้งานเว็บสูตรก็ถือว่า ทำให้คุณมีรายได้และประสบความสำเร็จในการเล่นเอากำไรพอประมาณได้กำไรแล้วก็ถอนอ่ะ แล้วก็เราก็ไปหาผ่อนคลายเอาไปเที่ยวไปกินก็บวกไปอีกไปเลยไป ขอป๊อกเก้าเลยไหมขอสี่แต้มแล้วกันนะมาสี่แต้มครับผมสี่แต้มยังไหวลูกสี่แต้มยังไหวครับขอสามมาแล้วกันสองแต้มโอ้โหกูขอแปดเข้ามึงแล้วกันเนาะกูขอแปดเข้ามึงนะพี่ขอนะไม้นี้นะพี่ขอได้ปะพี่ไม่อยากยืดเยื้อพี่ขอได้ปะ โอ้ยสองแต้มก็ยังดีว่ะโอ้ย ไอ้ลูกพี่เอ้ย พยายามเล่นอย่าโลภนะครับพยายามเล่นอย่าโลภนะครับเว็บสูตรเซียนผมอิงตามเว็บสูตรเซียนว่ามันใช้งานได้จริงๆนะฮะ อย่าโลภครับอย่าโลภครับได้กำไรคือหยุดนะ ได้กำไรคือหยุดนะทุกคนครับ คือเล่นอ่ะเราต้องมีตะกละของตัวเองนะครับซึ่งเว็บสูตรมันไม่ได้แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับผมแต่เป็นแต่ของผมเรียกว่าเว็บสูตรนี้มีการพัฒนา ถ้าใครติดตามผมอ่ะหรือเว็บสูตรเซียนอ่ะเว็บสูตรนี้เปิดใช้งานมา สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ ซึ่งผมอยากให้มองเป็นแนวทางในการเล่นครับ เรียบร้อยครับบวกไปอีกเรียบร้อยครับ ตอนนี้กำไรจะหนึ่งแสนบาทแล้วครับผม เล่นยังไงให้ได้กำไรหนึ่งแสนบาทก็ตามนี้เลยครับผมมา ฝากทุกท่านเลยมา เล่นยังไงให้ได้หนึ่งแสนบาทนี่ไงไม้สุดท้ายเนี่ยมา กดยาวๆเลยไป มาครับมาครับ คนดูเยอะกว่านี้ก็แจกนะครับตอนนี้คนดูแบบซอฟๆเราบรรเทาไปก่อนเนาะ เออคนดูเยอะเราเดี๋ยวเราก็ค่อยแจกกันเนาะ พอดีตอนเย็นผมมีการติดธุระนะครับซึ่งผมก็เลยได้เข้ามาไลฟ์สดไปก่อนแล้วกันเนาะ เผื่อมีใครอยากตามเขาจะได้ตามทันไงเอง มัวแต่พูดไม่ได้แทงนั่นเองแหละมึงอะ เอาดีนะกูไม่ตามดีนะมึงดีนะมึงดีนะมึง แต่เสียงค่อนข้างเบาใช่ไหมครับมีคนบอกว่าเสียงค่อนข้างเบาหรือเปล่าแจ้งผมได้นะ คือผมอะไลฟ์สดไง เดี๋ยวผมขอให้ทีมงานเช็คพวก sound เสียงด้วยครับผมว่าใช้งานโอเคไหมเสียงเอฟเฟกต์โอเคไหมฮะ ถอนเลยนะผมบอกไว้ก่อนนะผมบอกไว้นี่คือผมถอนแล้วนะ ผมบอกไว้นี่คือผมถอนแล้วนะน้องจ๋าปิดหน้าทำไมจ๊ะมาพี่ขอบวกแล้วกันเนาะกำไรพี่คือเป้าหมายคือวันนี้คือหนึ่งแสนบาทนะครับ ทำเงินได้ง่ายๆครับผมสำหรับผมมองว่าง่ายๆง่ายจริงๆครับ ง่ายจริงๆครับผมมาดิครับหนึ่งแสนบาทครับโอ้ไม่มาสู้ต่อไป <laughs> ไม่มาว่ะเฮ้ยอืม หนึ่งแสนบาทไม่มาฮะต้องตามอีกสองไม้ต่อไปฮะยิ้มยิ้มเฉแฉะนะมึงยิ้มแฉะแฉะเลยใส่กูเลยนะมึง เอาไงดีทุกคน แทงผิดด้วยโอ้ยไอเวน ยิ้มแฉ่งแฉ่งใส่ผมเลยนะอ่าโอเคนะ โอเคนะหมวยโอเคนะหมวย ไม้นี้พี่ขอแล้วกันเนาะหมวยจ๋าแต่พี่แทงผิดนะจ๊ะไม้นี้นะ พี่แทงผิดนะจ๊ะแต่พี่ก็ยังขอเหมือนเดิมนะหกแต้มครับหกแต้มได้กินไหม เอออ่าโอเคหกแต้มก็ยังได้กินนะจุ๊บจุ๊บป๋าครับตามไปครับตามเฮียมาเลยมา กำไรคือหยุดนะครับผมได้กำไรคือหยุดนะเป้าหมายคือไม้สุดท้ายนะ กำไรครับสูตรบอกผมที่ player ผมต้องแทงที่ banker นะแทงที่เจ้ามือครับไม้นี้ผมอัดที่ สามหมื่น บาทนะ ได้กำไรคือหยุดเลยนะครับผม ผมได้กำไรคือผมหยุดเลยนะครับผมผมได้กำไรคือผมหยุดเลยนะครับผมเป้าหมายคือเต็มแล้วฮะเต็ม max แล้วนะฮะได้กำไรคือหยุดเท่านั้นนะครับผม ผมไม่ขออนุญาตฝืนต่อแล้วกันเนาะหน้าแปดมาแล้วครับขอป๊อกแปดแล้วกันลูก เฮ้ยเจ็ดแต้มโอ้โหเสมอครับสู้กันต่อไปอีกไม้หนึ่งฮะมาครับเพียงตามไปที่เจ้ามือครับขอลุ้นแบบเฉียวๆไปเลยนะครับขอลุ้นแบบ กำไรแล้วกันเนาะไม้นี้ครับมากำไรแล้วกันเนาะ มา เจ็ดแต้มสู้ไม่ได้นะครับเอาโอเคครับผมขออัดที่ สามหมื่น บาทเหมือนเดิมนะครับบวกไม้นี่คือกำไร หนึ่งแสน บาทแล้วนะครับบวกไม้นี่คือกำไร หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะฮะผมบอกไว้ก่อนนะ ผมไลฟ์สดมาสักพักแล้วนะ <coughs> หาเงินภายในครึ่งชั่วโมง หนึ่งแสน บาทครับถือว่ารับได้นะฮะ มาครับผมเล่นแผน เจ็ดเอ็กซ์ นะครับในการทบ เจ็ดเอ็กซ์ นั่นเองฮะทุนผมเยอะครับใครทุนหลักร้อยก็แทงเบาๆไปครับกำไรแค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะฮะมาฮะหน้าสองครับหน้าสองเข้าเรียบร้อยครับต้องลุ้นครับฝั่งตรงข้ามหน้าเจ็ดเข้ามันแล้วว่ะเฮ้ยเว้ยเฮ้ยเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะได้ถอนดิเฮ้ย ภูมิใจไปสิครับแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับได้กำไรแล้วครับตามเป้าครับขอหัวใจรัวๆนะครับอีกรอบนึงนะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับบวกแล้วนะตามเป้าอีกโจทย์หนึ่งนะครับโจทย์หนึ่งคือผมต้องการกำไรก็เป็นที่เรียบร้อยครับว่ากำไรนะครับผม โอเคมากเลยครับเว็บสูตรเซียนครับโอ้เป็นเว็บสูตรที่ใช้งานได้ผลจริงๆครับใครที่ชอบเล่นเว็บสูตรเซียนมีทั้งระบบ auto และไม่ auto ครับ ใครที่สนใจเว็บสูตรเซียนนะครับ ให้พิมพ์หน้า Google ว่าเว็บสูตรเซียนเลยครับผมหรือติดต่อมาที่ ไลน์ ผมนะครับตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม แอท คิว ดับเบิลยู หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง แซด นะครับ ไอ ดี เก่าผมเป็น เอส เอส อี เอ เอ็น แปดแปด ซึ่งตอนนี้ ปลิวเรียบร้อยแล้วฮะติดตามไม่ได้แล้วนะ สำหรับคนดูวันนี้ครับ ก็เริ่มทยอยปิดแล้วนะครับผม เป้าหมายกำไรผมก็ได้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันที่ไลฟ์สดคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดเรื่อยๆนะกันครับ ฝากติดตามผลผลงานด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ